อย่าให้ใครยืมชื่อไปซื้อรถเด็ดขาดนะครับ ใครหลงเข้ามาชมคลิปนี้คลิปแรกก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องการยืมชื่อไปซื้อรถนะครับ ซึ่งปัญหานี้นะครับมีขึ้นมาบ่อยมากนะครับ สอบถามกันมาทางแฟนเพจผมเนี่ยแทบทุกวันเลยว่ามีคนอยากจะให้ยืมชื่อไปซื้อรถเนี่ยหนูสามารถทำได้หรือไม่แฟนอยากเอาชื่อหนูไปซื้อรถเพื่อนมารบกวนอยากเอาชื่อเราไปซื้อรถให้เนื่องจากเขาติดแบ็คลิสต์อะไรต่างๆเนี่ยหนูสามารถทำได้ไหมคะและมีความเสี่ยงยังไงบ้างนะครับผมบอกเลยโคตรเสี่ยงโคตรเสี่ยงยังไงโคตรเสี่ยงยังไงก็คือ สมมติว่ามีเพื่อนมาบอกว่าเขานะครับติดแบ็คลิสต์อยู่ แต่ว่าเขามีเงินผ่อนมีปัญญาผ่อนมีเงินดาวน์อยู่เนี่ยช่วยมาเอาชื่อเราเนี่ยไปออกรถให้หน่อยได้ไหมอะไรต่างๆเนี่ยเราผ่อนตรงหมดแล้วไม่ต้องเป็นห่วง เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ถ้าเกิด เขามีปัญญาผ่อนจริงๆนะครับขอโทษด้วยถ้าเกิดเขามีปัญญาผ่อนจริงๆนะเขาไม่ติดแบ็คลิสต์หรอกครับติดแบ็คลิสต์ทำไมอ่ะติดแบ็คลิสต์ทำไมก็เอาชื่อตัวเองไปออกสิดาว 50% ที่ถึงจะติดแบ็คลิสต์บางทีมันก็อาจจะซื้อได้ถูกต้องใช่ไหม ใครอย่าไปเชื่อนะครับ เพื่อนๆอย่าไปหลงเชื่อเลยนะครับผมเตือนด้วยความหวังดีนะครับ ฝากเอาไว้ให้คลิปตรงนี้นะครับและทีนี้ถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยเราจะโดนอะไรบ้างเลยนะครับ เราต้องแยกก่อนเลย สมมติว่า เอาชื่อเราไปซื้อรถนะครับ แล้วเพื่อนเอาไปใช้เนี่ยปรากฏว่ามันไม่ยอมผ่อนเลย มันไม่ยอมผ่อนเลยพอมันไม่ยอมผ่อนปุ๊บคนที่รับผิดชอบก็คือกู <laughs> กูต้องรับผิดชอบขอโทษนะครับ กูต้องรับผิดชอบไฟแนนซ์เวลาเขาฟ้องเนี่ยเขาฟ้องมาที่เรานะครับ เพราะเราเป็นผู้มีชื่อในสัญญาเช่าซื้อนะครับไฟแนนซ์ไม่รู้หรอกว่าเราจะเอารถไปให้ใครใช้อะไรต่างๆไฟแนนซ์มันไม่ได้ไปฟ้องบุคคลนั้นหรอกเรานะครับก็ต้องรับผิดชอบหนี้หัวโตตรงนั้นนะครับบรรลัยเลยทีเนี้ยเราก็ต้องผ่อนให้กับไฟแนนซ์จนหมด เราก็ต้องรับผิดชอบ ถ้าเกิดเรามีทรัพย์สินอะไรต่างๆเขาก็จะมายึดทรัพย์บังคับคดีกับเราเอาได้นะครับ แต่ว่านะครับทั้งนี้นะครับกฎหมายก็ไม่ตัดสิทธิ์ที่เราจะไปฟ้องไล่เบี้ยเอาจากคนที่ว่ามาใช้ชื่อเราไปออกรถได้นะครับ เราก็สามารถไปฟ้องร้องเขาได้ แต่เราจะเอาอะไรไปฟ้องร้องเขาล่ะครับ ในเมื่อเครดิตเขาก็ไม่มีที่ดินที่ทางอะไรเขาจะมีไหมล่ะครับ เพื่อนๆคิดว่าแต่ถ้าเกิดเขามีเพื่อนๆก็ไปฟ้องไล่เบี้ยเลย เราก็สามารถบังคับคดีได้ตามกฎหมายเช่นเดียวกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดไฟแนนซ์นะครับรู้ว่าเรานะครับออกรถแล้วเอาไปให้คนอื่นใช้นะครับ ระวังไฟแนนซ์ก็จะฟ้องเป็นคดีอาญามาในข้อหายักยอกนะครับ ในข้อหายักยอกยังไง ยักยอกก็คือนะครับ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะยกรถให้คนอื่นนะครับ เพราะว่ากรรมสิทธิ์มันจะเป็นของไฟแนนซ์เราไม่มีสิทธิ์นำรถไปขาย เราไม่มีสิทธิ์นำรถไปจำนำเราไม่มีสิทธิ์อะไรต่างๆ ตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่ากรรมสิทธิ์ยังเป็นชื่อไฟแนนซ์นะครับ ระวังตรงนี้ให้ดีด้วย แต่ส่วนใหญ่ไฟแนนซ์ก็จะฟ้องคดีแพ่งนั่นแหละครับ ไม่ค่อยจะมีที่ฟ้องคดีอาญากันสักเท่าไหร่นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าสมมติว่า ยังดีๆกันอยู่สมมติว่าเป็นแฟนกันเป็นผัวเมีย แต่ว่าเป็นแฟนอะไรต่างๆเนี่ยใช้ชื่อสามีไปออกรถนะครับ แล้วก็ทีนี้ผู้หญิงนะครับ เป็นคนดาวน์เป็นคนผ่อนเองทั้งหมดเลย แล้ววันหนึ่งเลิกรากันไป ผู้ชายนะครับสามารถไปเอารถกลับมาเลยได้เลยไหมเพราะว่าชื่อในสัญญานะครับเป็นชื่อเรานี่เราก็ไปเอารถกลับมาดิถ้าเกิดเป็นแบบนั้นนะครับไม่สามารถกระทำได้นะครับเพราะว่าในกฎหมายนะครับจะมีตัวการตัวแทนเรานะครับเป็นแค่ตัวการตัวแทนนะครับเขาเป็นเจ้าของที่แท้จริงเขาเป็นคนออกตังค์เขาเป็นคนผ่อนอะไรต่างๆปัจจุบันยังผ่อนดีอยู่ด้วยเนี่ยอยู่ๆเราจะไปเอารถเขามานะครับมาใช้เองจะเอาไปคืนไฟแนนซ์เนี่ยครับไม่สามารถกระทำการได้นะครับระวังอาจจะเป็นเข้าข่ายลักทรัพย์ชิงทรัพย์หรือว่าดีไม่ดีอาจจะเป็นปล้นทรัพย์เลยถ้าไปเกิน3คนมีอาวุธอะไรต่างๆเนี่ยหนักเลยนะครับโทษเนี่ยแต่ถ้าเกิดนะครับทางออกก็คือง่ายๆถ้าเกิดเขานะครับไม่ยอมผ่อนและไม่ยอมผ่อนผ่อนบ้างไม่ผ่อนบ้าง3งวดติดต่อกันไม่ยอมผ่อนถือว่า สัญญาเช่าซื้อนะครับหมดลงไปแล้วบริษัทนะครับไฟแนนซ์ก็จะมีหน้าที่มาตามรถคันนี้คืนนะครับเราในฐานะ ผู้เช่าซื้อนะครับก็สามารถช่วยไฟแนนซ์ได้อีกทางหนึ่งสืบดูว่ารถคันนี้อยู่ไหนแฟนทำงานที่ไหนโทรให้ไฟแนนซ์ไปดักรอเลยไปยึดรถคันนี้คืนเลยส่วนเราจะคืนไปเลยหรือว่าจะเอารถมาใช้เองนะครับค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะได้ไม่ต้องโดนคดีอาญาเพื่อนๆต้องระวังกันเอาไว้มากนะครับการใช้ชื่อออกรถเนี่ยยิ่งกว่าการค้ำประกันอีกนะครับ เหมือนเลยนั่นแหละพูดง่ายๆก็คือทั้งเหมือนหรือว่าหนักกว่าด้วยซ้ำนะครับก็คือรถเราก็ไม่ได้ใช้นะครับแถมเวลาโดนฟ้องนะครับเราก็โดนฟ้องเพียงคนเดียวเลย โคตรซวยเลยนะครับผมฝากเอาไว้ให้คิดนะครับเพื่อนๆ FC ผมอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับยอมเสียเพื่อนดีกว่าเสียทั้งเพื่อนเสียทั้งเงินนะครับ ใครเคยโดน ใช้ชื่อออกรถแล้วเขาไม่ผ่อนใครเคยโดนค้ำประกันแล้วคนซื้อไม่ผ่อนนะครับลองคอมเมนต์ระบายกันได้ใต้คลิปเลยนะครับว่าโดนเพื่อนมาหลอกโดนคนรู้จักมาหลอกโดนญาติมาหลอกใครเคยโดนกันบ้างคอมเมนต์ระบายกันได้เต็มที่ใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ใครเห็นว่าคลิปนี้สามารถเตือนพวกท่านได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ขอบคุณเป็นกำลังใจใครเห็นว่าสายไปแล้วมาดูคลิปนี้ช้าไปก็อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความเสียใจกันเอาไว้ได้ครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งช่องทนายปวีณกันเอาไว้ด้วยกดติดตามนะครับผมแล้วก็อย่าลืม กดติดตามแฟนเพจกดถูกใจแฟนเพจทนายปวีณกันเอาไว้ด้วยวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ